อะไรนะมิน
มิมินเอา bye bye นั่นนั่น ไปนั่น นั่นไปเนาะ
แกน้ำเย็นอะไรพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ไม่สมัยไปแล้ว
ไปหาซื้อของให้เบิร์ด
วันนี้เรามีคนหายน้ำเท่ๆแล้ววันนี้ เอ๊ะ
คือเบลรถท่าเลยสกีเลย คือเบลรถท่าเลยสกี
เสียรถ
ปั๊บปั๊บ
เสียรถ
อืม นั่นล่ะคนจะได้ไปก่อนนะ นะ คนนั้นจะได้ไปก่อน
ออกก้อนคนที่ออกนะ
ไม่ต้องใส่เกือบแตะไปหรอก
หืม
ไม่ต้องใส่เกือบแตะไปหรอก
ก็ได้ที่เป็นหยัง
เกือบแต่ไปหมด
เนาะ มันก็เป็นจังไง
ได้ก็ได้ถอดไว้คือเก่าล่ะ เอ้ย เอ้ย หนูจะไปส่งลุงกับพี่อายใช่ไหมนะ หายแท้หายแท้ หนูจะไปส่งพี่อายแล้วขนาดโอ้คนดีใจ คนดีใจว่าคนจะได้ไปอ่ะ ลาเป็นตาลิตัวน้องเนาะน้องไม่ได้ไป ตาลิตัวน้องเนาะ ขนาด <laughs> ได้ไปเต็มที่แล้วนี่ ในใจว่า
เขา อย่าเลย เนี่ย เฮ้ยอย่ามาอย่ามา เมื่อฟัง เก้าข้อเสื่อม
อืม ตัวแทนหมู่บ้านตัวนี้
หามาหายเลย
คนน้อยตัวแทนหมู่บ้าน
ไม่ไปได้เลย
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เอาบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อน
แค่แต่ฝากหน่อยแต่เดี๋ยวกัน
เอาหนูไม่เอาหนูไม่ไปเออมันใช้ไม่ได้อืม
เสร็จ เพื่อนจะยึด เพื่อนจะยึดของหนู หนูขี้เกียจไปเอาคืน
สบายกันสบายใหญ่กัน
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
นะ
โอ้ยนั่น
เอาผ้าลงหมอ
ว่ามอไม่มูผล เที่ยวไป ว่ามันยุ่งกัดเจียว
อะไรนะมิน
พี่มิน
มิน ลงไปแล้ว
เอาบ๊ายบาย นั่นนั่น ไปนั่นนั่นไปเนาะ
แม่น้ำเย็นอะไรพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่สบายไปแล้ว
นะฮะ สีโน่สีขอให้เบิร์ด
วันนี้เรามีคนหายน้ำเดือดแล้ววันนี้ เอ๊ะ
คือเบลรถท่าไหนสกีเป็น คือเบลรถท่าไหนสกี
เสียรถ
ป้าป้า
เสียรถ